สวัสดีครับ
เออคือเมื่อกี้มอนิเตอร์ไม่ทันนะว่าใครหันหรือเปล่า
ใช่
แต่ก็คิดว่าหันหมดเนาะ
ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับกลับเข้าสู่สายเลือดวาย
มาแบบเท
ฉันว่ามันมีมันมีคนชนะฉันแล้ว ฉันว่าฉันดังแล้วนะ
เออข้างหลังมันแสบมากจริง
จริง เพราะว่านี่คือหยิกหลังฉันไปสองทีแล้วนะอ่าวันนี้นะครับพวกเราชาวสายเลือดวายนะครับ ก็มากับศัตรูใหม่ของเราเอง ไม่ใช่หรอ ไม่ใช่หรอ ไม่เพียง
ที่สั่งสมมา
ใช่ทั้งชีวิตหมดแล้ว
เชงเม้ง
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทางชีวิตก็แป๊บเดียวเองนะ
โอ้โห อ่ะวันนี้นะครับพวกเราอ่ะไม่ได้มาแค่สตูใหม่เรายังพา mock up นักแสดงนะครับมาด้วยอ้าวไม่ใช่หรอ
จริง
ของจริงเหรอ
เราต้องแจ้งให้ทราบก่อนว่ามาดามตุโซเข้ามา support เราจริงๆ
ใช่
เราได้หุ่นขี้ผึ้งมาตรงนี้ทั้งหมด
อ่านะครับวันนี้พวกเรานะครับมากับนักแสดงจากซีรีส์เรื่อง Don't Say No The Series นะครับ ในชื่อภาษาไทยขอแบบพร้อมเพรียงกันทั้ง หก คนหน่อยได้ไหมครับ
Don't Say No The Series ชื่อภาษาไทย ก็คือ
เมื่อหัวใจใกล้กัน
เอ้
ถือว่าได้ภาษาไทยแต่ขาดเรื่องความพร้อมเพรียง
อ่ะยังไงก่อนอื่นนะครับ ก็ให้เดี๋ยวนักแสดงทั้ง หก ท่านนะครับ
ผมเหรอครับ
ไม่ใช่เธออ่ะก็ได้เดี๋ยวแนะนำตัวเองกันก่อนนะครับ ว่าใครชื่ออะไรยังไงแล้วก็รับบทเป็นอะไรกัน โอเค
สวัสดีครับ เจมส์พงศพักครับผมก็ในเรื่องรับบทเป็นภพพานครับ
สวัสดีครับ สมาร์ทนะครับ ในเรื่องรับบทเป็นลีออนครับ
สวัสดีครับ ผมจาวัชรานะครับ ในเรื่องรับบทเป็นเลโอครับ
สวัสดีครับ ผมเฟิร์สฉลองรัตน์นะครับ ในเรื่องรับบทเป็นเฟียสนะครับ
สวัสดีครับ ผมชายสุภกิจในเรื่องรับบทเป็นเอกครับ สวัสดีครับ ผมเซ้งสุภโชคนะครับ ในในเรื่องรับบทเป็นโทครับ
ทำไมการตบมือของเราเหมือนเป็นการรับเกียรติบัตร อ่ะสำหรับวันนี้นอกจากที่เราจะมาแนะนำตัวกันไปแล้วเนาะ
เราก็จะควรลาลาคุณผู้ชมด้วย
อ่ะแล้วก็สวัสดีลาก่อนนะทุกคนและทุกคนพร้อมใจกันได้มากบอกตรงๆอ่ะเนื่องจากเวลามีจำกัดเนาะเราขอมาทำความรู้จักกันผ่านเกมสั้นๆ Speedy Quiz เคยเล่นไหม Speedy Quiz ถามไวตอบไวอะไรที่ใช่คุณ
ขอลอง
แป๊บนะแป๊บนะเขาออกแบบของเขาหรือเขาออกแบบแบบด้วยไว
อ๋อออกแบบนั้นเขาจะออกไปก่อน ออกไปก่อน
เดี๋ยวพูด
เอาซีนเออจะเป็นคำถามที่แบบจะถามเร็วๆแล้วเราจะให้เวลาคิดน้อยมาก หรือว่าเรียกเกี่ยวว่าคิดสั้น
ไม่ใช่ ขอขอลองคำถามแรกถามเฟรมมาเลยพี่นนท์
คำถามแรก
ยังไงเนี่ย
เหมือนไม่ได้
เอออันนี้ ไปเหรอ อ่ะสำหรับเกม Speedy Quiz จะเป็นคำถามที่อย่างที่บอกไปว่าจะถามไวตอบไวเนาะคำถามจะมี สอง รูปแบบคือ หนึ่งคำถามที่เป็นรูปแบบที่เป็น สอง ตัวเลือก กับ สอง คือคำถามปลายเปิด หรือเรียกอีกอย่างว่าคำถามปลายคลิป อ๋อขอโทษอันนั้นมันจะเป็นลักษณะของปลายเปิดอย่างอื่นที่ไม่ใช่คำถามเนาะ
คือให้เลือก
อ่าปลายเปิดคือตอบอะไรก็ได้
คือไม่รู้เรื่อง
เฟิร์สตามไหมลูกเฟิร์ส
ปกติปกติเฟิร์สจะเป็นคนไม่ทันถูกไหม
ทีมงานขอกาแฟให้ให้น้องหน่อย เริ่มจากคำถามแรก ก่อนเลย
พร้อมไหม
ลองเซิร์ฟเซิร์ฟ
พร้อมไหมทุกคน
พร้อมไหมคือจะให้ตอบแบบเรียงไปเลยเนาะพี่นนท์
ตอบเรียงไปอย่างนี้เลยกัน
ใช่ทีละคนทีละคนไปเรื่อย
ใช่
อันนี้ก็คือผมจะลงคนแรกตลอดเลยเหรอ
ไม่เดี๋ยวเราวนกลับก็ได้
โอ้ยกลัวกลัว
ถ้าไม่พอใจถ้าไม่พอใจก็ walk out เลยค่ะ ดีดีว่ะทำอะไรก็ได้ฉันไปแล้วฉันไม่พอใจ อ่ะสำหรับคำถามแรก ชีวิตจริงเหมือนหรือไม่เหมือนกับตัวละคร เหมือนหรือไม่เหมือน
ไม่เหมือนครับ
เหมือนหรือไม่เหมือน
ไม่เหมือนครับ
เหมือนหรือไม่เหมือน
ๆเหมือนครับ
ไม่เหมือนครับ
เหมือนครับ
อุ้ย
นี่เหมือน
เหมือนอยู่แล้วนี่เหมือนอยู่แล้วครับหลายคนก็บอกว่าเหมือน
เอาเหรอ ปกติเป็นแบบนี้
ไม่รู้
เมื่อกี้เขาตอบหรือมองหน้าแล้วตอบ
บอกใครบอกพี่หรือบอกพี่
ถ้าอยากถ้าอยากเดินไปไกลเพราะว่าความสกปรกสกปรก
โอเคตรงนู้น
อ่ะโอเค
เฮ้ยแต่เราจะไม่ให้อธิบายเพิ่มเติมในทั้งสิ้นเพราะว่าเป็น Speedy Quiz ให้ไปคิดต่อกันเองว่าเหมือนหรือไม่เหมือนในแง่ไหน
ทุกคนจะหลุดอะไรก็ได้ไม่เป็นเป็นตัวเองไปเลยเดี๋ยวพี่ไลท์ไปตัดทิ้งให้
ใช่
นอนก็ได้
นอนก็ได้ เอาสิเอาสิ
ไม่ธรรมดา
ก็ได้แต่พี่ขอเป็นเตียงได้ไหม
แข็งแรงนะ
ได้แค่หกฟุตเลยนะ
ทุกคน awake เลยทุกคนไม่มีใครง่วงไม่มีใครง่วงเลย
ล่าสุดคือเฟิร์สตาแข็งมาก ตอนแรกที่ง่วงอยู่
เฮ้ยบอกผมจะไม่หลับผมจะไม่หลับ
ต่อ
สภาพ
คำถามข้อต่อไปคือไล่มาจากฝั่งนู้นนะ เกิดราศีอะไร ไม่ได้ถามเธอ
ตอบแล้วเชียว
ครับ
ธนูครับ
มีนครับ
มีนครับ กันครับ ตุนครับ
โอเคกิจกิจกรรมยามว่างครับ
ออกกำลังกายครับเล่นครับ เล่นกีตาร์ครับ
นอนครับ ออกกำลังกายครับ ออกกำลังกายครับ
อุ้ย
กิจกรรมเขามีประโยชน์กันเนาะ อ่ะไป ส่วนไหนของร่างกายที่คุณคิดว่ามีเสน่ห์ที่สุด
เออตา
ไม่ใช่
ตาครับตา ตาตา
แขนครับ
ตา
ปากครับ จมูกครับ ตาครับ
เธอเมื่อกี้ตอนตอบแขนนะ
คือมันทุบด้วยไงคือมันทุบทำไมเนี่ยฮะ
ไปไม่ถูกเลย
แขนสะกดด้วยของไข่
มีการตบย้ำ ตบย้ำเพื่อบอกระยะ
ตึงตึงมีเรื่องแล้ว
อ่ะต่อไปจะเป็นคำถามสองตัวเลือกเนาะ เริ่มจากฝั่งนี้ปิ้งย่างหรือชาบู
ชาบูครับ
ปิ้งย่างครับ
ชาบูครับ
ปิ้งย่างครับ
ชาบู
ชาบูครับ
โอเคคำถามต่อไปชาหรือกาแฟ
ชาครับ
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 หมายถึงชาชาแล้ว
ขอลุกกันนี่
ที่ทุกคนตอบชาเพราะว่าเขาไม่อยากตอบกาแฟเพราะเขาชอบแกงป่ามากกว่า
คิดมากี่คืนนี่ประโยชน์
ถ้าคิดตั้งแต่วันที่เขาดิวอ่ะ ถามจากฝั่งนู้นบ้างกินหรือนอนครับ
กินครับ กินครับ
นอนครับ
นอนครับ
กินครับ
กินครับ
รู้ไหมว่าว่ามีกินสองคู่แล้วไปพากันไปนอนสองคู่
กินสองคู่แล้วไปพากันไปนอนสองคู่
แต่ว่ามึงนับไวมาก
ไม่ใช่อะไรคือเฟิร์สอะตอบว่านอนสองรอบแล้วนะคำถาม
ไม่อันนี้คำตอบหรือคำชวนเอ่ย
คำตอบคำตอบคำตอบ
โอเค
ถ้าชวนก็ไม่ใช่ชวนมึง
ทดทดไปแล้วนะทดไปแล้วนะเจอกันเจอกันทะเลหรือภูเขาครับ
ทะเลครับ
ทะเลครับภูเขา
ภูเขาครับ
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 แล้วเขาหรือชันครับ
เธอครับ
ไม่คือคำถามคือเขาหรือชันแต่ตอบเธอ
ไม่เอานะ
ไม่ได้สนใจฉันเลย ตอบมาจากฝั่งนู้นครับไข่เต่าหรือไข่นกกระทา
ไข่เต่าครับ
ไข่เต่าครับ
ไข่เต่า
ไข่นกกระทา
ไข่เต่า
ไข่เต่าครับ
รู้ไหมว่าคำถามคืออะไร
ไข่เต่าหรือไข่นกกระทาไง
ขนมไม่รู้มันคือขนมแต่น้องอยากจะบอกว่าพอเห็นหน้าพวกพี่แล้วอยากจะเรียกไข่เยี่ยมมากกว่า
คิดมากี่วัน
ไม่อันจริงคิดมากี่วันคิดตั้งแต่รู้จักพวกมึง คำถามต่อไปชอบจีบหรือชอบโดนจีบ
โดนจีบครับ
ชอบจีบครับ
ชอบจีบ
โดนจีบครับ
โดนจีบครับ ชอบโดนครับ โดนครับ โดนครับ
โดนจีบ
โดนโดนจีบเหรอ
ไม่
คุณไม่เล่นต่อคุณไม่กล้าคุณจบแค่นี้
มันสุดกว่านี้ได้ด้วยเหรอ
ไม่เล่นต่อไปได้อีกนะ
ตอบให้ออกอากาศให้หมด
อันนี้ออนช่องไหนพี่
ผมหมายถึงว่า on YouTube หรอ
อ๋อ
ถ้าใส่เสื้อขนาดนี้แล้วน้องถามว่าช่องไหนอะถอดเสื้อเลยดีกว่า
กอดหรือหอมแก้ม
กอดครับ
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 หอมแก้มครับ
แต่
เฮ้ยเฮ้ย
อันนี้คือพูดสั้นไปคำถามคือกอดหรือหอมแก้มก้น ก็ก็คงจะมีคนเดียวแหละเนาะ โชคดีนะคะ
เขารักเด็ก
อ๋อรักเด็กแก๊งก้นเด็กน่ารักเออห้องนอนหรือระเบียง
ห้องนอนครับ ห้องนอนครับ
ห้องนอนครับ
ห้องนอนครับ ห้องนอนครับ ห้องนอนครับ
เฮ้ยไม่ฉีกเลยเซ็ง
เอ้ยนี่คือเหมือนทุกคนคาดหวังที่เซ็งนะ คำถามต่อไปมาจากฝั่งนู้นเตียงหรือโซฟา
โซฟาครับ
ฮะ
โซฟา
เตียง
โซฟาเตียง
เตียง
โซฟา
โซฟาครับ
โซฟาครับ
เตียงครับ
โอเคคำถามคืออะไรไม่รู้ไปคิดกันเอาเองเนาะจินตนาการเอาเองในหัวโลดแล่นไปหมดแล้ว
กลับบ้านแล้วอยากนอนพัก
พี่เป็นอะไร
ตอนนี้คือแบบสภาพตอนนี้อยากไปแจ้งความมากโดนข่มขืนด้วยจินตนาการตัวเอง แตงกวาหรือบวบเหลี่ยม
เฮ้ย
อะไรนะ
แตงกวาหรือบวบเหลี่ยม
แตงกวา
แตงกวาครับ
แตงกวาครับ
แตงกวาเซ้งมา
แตงกวา
ขนาดนี้แล้วเพื่อน
ไม่หมายถึงว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงเจถ้าเรากินอาหารเจจะกินอะไร เออทุกคนก็ชอบกินแตงกวามากกว่าบวบเหลี่ยมบวบเหลี่ยม
จบเลยเซ็ง
มาได้มามา
ไม่แต่บางคนไม่สนใจช่วงเจหรอกสนใจแต่ช่วงจาตอนนี้
เออ เฮ้ย
ช่วงไหน
เขาตาสวีทกันจริง
นี่เขาแสดงกันอยู่หรือเปล่าหรือเรื่องจริง
คำถามข้อสุดท้าย ฝั่งนี้ก็ได้
ตื่นเต้นตลอดเลย
ไลท์หรือเฟรมเอ้ยเฟรมคนนี้ไลท์คนนี้เฟรมคนนี้ไลท์คนนี้เฟรมไลท์หรือเฟรม
ไลท์แล้วครับ
ไลท์หรือเฟรม
ไลฟ์ไลฟ์คนนี้
เฟรม
เอ้ย
เฟรมครับ
เฟรมครับ เตรียมหยิกแล้วนะ
ไลฟ์ก็ได้ครับ
ก็ได้
จริงๆคำถามนี้หมายถึงอะไร
โอ้เซ็งไม่ฉีกแล้ว
ฉัน คาดหวังว่าน้อง นึกว่าน้องจะตอบว่าขอกลับไปเข้าบวบเหลี่ยมครับ นอนกอดบวบเหลี่ยมแล้วจะมีความสุขมากกว่านอนแบบนี้
จริงๆเมื่อกี้คือถามว่าจะแผ่อุทิศส่วนกุศลให้ใคร
ได้ทั้งคู่
ไม่เมื่อกี้ก็เฟรมมากกว่า
ไม่
ดูแล้วบุญ
แปลว่าอะไรรู้ไหมแปลว่าอีกสามคนที่เหลือไม่ได้บุญนะ ได้กันอยู่สองคน
แต่เมื่อกี้การที่เลือกการที่เลือกไลท์กับเฟรมไปอ่ะได้ feeling อิ่มบุญนะเหมือนได้ไถ่ชีวิตโคกระบือไปด้วย
แพงอยู่นะ
เออแพงนะ
เอาล่ะคุณผู้ชม
ยังมีคำถามอีก
ยังไม่หมด
ยังมีคำถามอีก
เชื่อว่าเตรียมมาทีหนึ่ง
อันนี้สุดท้ายจริงๆสมาร์ทหรือลีออน
สมาร์ทครับ
เจมส์หรือพบพาน
เจมส์ครับ
เฟิร์สหรือเฟียส
เฟิร์สครับ
สตาร์หรือเลโอ
จ้าครับ
ใช้หรือเซ้งเซ้งหรือใช้ก่อน
อันนี้คำถามหรือถามครับ
คำถามคือถาม
ไม่อันนี้น้องประโยคมาแล้วหรือด่า เซ้งหรือโท เซ้งหรือโท
เซ้งครับ
ใช้หรือเอก
เอกครับ
เฮ้ย
หันแรงมาก หันแรงไม่ได้ชอบกันในชีวิตจริงนะแบบไม่อยากมีพี่น้องแบบนี้
คุณผู้ชม เราก็รู้ไปแล้วว่าแต่ละคนนั้นพูดถึงในมุมมองความคิดตัวเองเป็นอย่างไรเรามากิจกรรมต่อไปกันดีกว่าดูว่าคนอื่นหมายถึงว่านักแสดงร่วมทีมกับน้องคนไหนพูดอะไรออกไปวะ
อันนี้เตรียมมาที่หนึ่งอันนี้เพิ่งเตรียมมา
ไม่ต้องห่วงหรอกเฟรมไม่ต้องมีสคริปต์
เออมาล่ะไปได้ก็คือว่าอยากรู้ว่าคนอื่นๆคิดยังไงกับนักแสดงแต่ละคน อ่ะเรามาดูกิจกรรมต่อไปกันดีกว่าไป
อ่ะเมื่อกี้ก็คือรู้จักกันในมุมของว่าตัวเองรู้จักตัวเองยังไงบ้างทีนี้จะแบบว่าให้เป็นเหมือนกับจากคนอื่นบ้างดีกว่าอย่างนี้ในเกมชื่อว่ามองลงใครเอ่ย ก็คือเราจะมีคำถามกันทั้งหมดเนี่ยห้าข้อพอถามปุ๊บเนี่ยก็ให้แต่ละคนชี้ว่าใครคือที่สุดของ topic นี้ อ่ะข้อที่หนึ่งเอาแบบทดสอบก่อนว่าใครกินเก่งที่สุดนะ
ไม่ใช่กูใช่ไหม
อ่ามากที่สุดมากที่สุด
สมาร์ทสมาร์ทใช่ไหมมาสุด
สมาร์ทครับสมาร์ท
อ่ะทำไมเขาถึงกินเก่งไปไปเจอเหตุการณ์อะไรของเขามาที่เขากินเก่งเออคือแบบ
คือด้วยอาจจะแบบน้องกำลังอยู่ในช่วงแบบว่ากำลังโตอะไรอย่างนี้เออ
อะไรโตฮะอะไร
ถ้าผมรับฟังมากอะ
กำลังรู้ว่าน้องกำลังโตแล้วนี่คือโตเต็มวัยเหรอ
อีกนิดนึงคือแตกแล้วนะ
เชิญเลยครับ
นั่นแหละครับแล้วก็เวลาแบบอย่างอย่างเวลาเราถ่ายกันอยู่ในกองอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นแบบสมาร์ทก็จะเดินไปเอาพวกจุดที่มีขนมอะไรเงี้ยมากินตลอดเวลาเลยถ้าไม่กินก็ก็นอนสองอย่าง ไม่เคยชวนเลย
เฮ้ยแต่ว่าไปเขาไม่วางแมวตัวนี้เลยนะ ให้น้องแมวเขามาจุดพิภพอีกแล้วเหรอ
มันมือว่างครับไม่รู้จะถืออะไรดี
อ๋อไม่ถือมือพิภพไปอ่ะ
เฮ้ย
อีกนิดที่ผมผมพิภพผ่านยาวไปถึง อ่ะคำถามข้อที่สอง ขยับขึ้นมาอีกนิดนึงใครโอ้จริงๆเมื่อกี้จากเล่นเมื่อกี้ถ้าจะได้คำตอบนี้แล้วใครนอนเก่งที่สุดครับ
อุ้ย
โอนอนเหรอ
หนึ่งสองสาม
พี่มองผมทำไม
ก็ทำจริง ถามอะไรถามไป
ขอแบบที่สุดที่สุด
ที่สุดเลย
ที่สุดเหรอ
ที่สุดมันต้องมีคนหนึ่งอ่ะที่สุด
ที่สุด
สมาร์ท
สมาร์ทถ้าที่สุดอะมาสมาร์ท
เอาเอา
สมาร์ทมี สมาร์ทมีอะไรจะแก้ตัวไหมครับ
ไม่มี
หรอแล้วเวลาเขานอนนี่ชอบไปแบบไปถ่ายคลิปถ่ายคลิปแกล้งคอมเมนต์เนี่ย
คือถ้าเกิดเราหาเขาเจอเราจะถ่ายคลิป แต่คือประเด็นคือเราหาเขาไม่เจอ ประเด็นคือเขาแอบไปนอนอย่างเช่นก่อนที่พี่มาเนี่ยเขาก็แอบไปนอนเนี่ยคนอื่นก็หาไม่เจอกันเลย
ไปลักหลับหรือเปล่า
เดี๋ยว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 
แอบหลับใช่ไหมแอบหลับ
แอบหลับ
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 อ๋อโอเคโอเค
แอบหลับแอบหลับ
ตกใจหมดเลย
ใจไม่ค่อยดีเลย
อ่ะ
คือทุกคนอะดู get หมดเลยอะแต่เฟิร์สคือ
เฟิร์ส
ยิ้มไปเฉย
ต่อเสนอตัวเป็นเตียง
เฟิร์สต้องตื่นถ้าเฟิร์สไม่ตื่นที่เป็นเตียงคำถามที่สาม
คำถามที่สามก็คือ ใครอึนที่สุดตอนถ่าย
ๆมึน
หนึ่งสองสามชี้ทำมาหนึ่งแล้วแล้ว
ผมว่าเขาลงใจ
มีมีอะไรจะประท้วงท่านประธาน
มีมีมี case study แบบยกตัวอย่าง
ที่ผมดูมึนนะบางทีผมอาจจะตั้งใจแบบโฟกัสไปที่จุดจุดหนึ่งจนที่แบบไม่ได้ฟังรอบข้างก็ได้
จุดนั้นคือคนไหนคนนี้
อุ้ย
อุ้ย คิเมโนโตะดิโตเตาตั้งเอง
ตั้งเอง
ตั้งเอง
อ่าแล้วใครหยบขึ้นมาอีก ใครแซ่บที่สุด ด้านไหนก็ได้ที่แบบ เราคิดว่าเพื่อนของเราแซ่บที่สุด
หนึ่งสองสาม
โอ้
เฟิร์ส
ย
รู้ตัวไหม
เอามะนาวบีบตัวเลยอะ
ถามว่าใครเป็นคนเอาบีบตัวเฟิร์ส
ใครบีบใครบีบ
ผมคน
เออ
บีบมะนาวหรือบีบตัว
ตัวตัว
ตัว
ดูพี่ไว้เนาะ
ขอทุกคนเยียวพร้อมกันค่ะเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆอ่าถึงข้อสุดท้ายแล้วดีกว่าถือว่าอันนี้น่าจะแบบหลายคนน่าจะมีคำตอบในใจ
อ่ะ
ใครคือตัวท็อปใน TikTok ครับผม
โอ้
หนึ่งสองสาม
เอออีกแล้วอ่ะเฟิร์สอีกแล้วอ่ะ
เขาการันตีความเป็นตัวท็อปด้วยอะไร ด้วย follower ถึง สี่ร้อย กว่า K นะจ๊ะ
ไม่ธรรมดานะ แต่ฉันไปดู TikTok คนคนหนึ่งเขาลงกินอะไรนะกับกะทิ
อ๋อ
อ๋อ ก็คือเปลี่ยนเรื่อง
สาคูสาคู
อ๋อเท่ากัน
สาคูกะทิ
อ๋อเอาผมเอง
คนเดียว คนอื่นกินสาคูกะทิปะ
ไม่ครับ ไม่ครับ
สาคูคืออะไรคำถามที่เกิดขึ้น
มันคือสาคูไส้หมูสาคูไส้หมู
อ๋อแล้วกินกับกะทิ
เออ
ผมราดกะทิกินเฉยๆเอ้าพี่ไม่กินเหรอครับ
ดูถามแปลกๆนะ
อันนั้นอะไรนะข้าวเกรียบ
มันคือสาคูแบบเดียวที่เกี่ยวกับหม้อ
กินกับกะทิอ่ะเออ
มันมันจะเวลาต้องมา discuss เรื่องขนม
หิวเลยเกี่ยวกับกะทิเหรอ
หิวเลย
อันนี้ก็จริงจังเหมือนกันนะ
พี่สามารถทำตัวเป็นข้าวเกรียบปากหม้อได้ ถ้าหนูหิว
ต่อต่อ
ไม่ได้หรอ
ไปที่ปากหม้อได้
ที่บอกเป็นได้คือปากป่องภูเขาไฟป่องภูเขาไฟป่องภูเขาไฟ
ไม่ใช่อันนั้นคือปากกระทะทองแดง
เขาพยายามจะเอาลงหม้อแต่มันติดอยู่ปากหม้อ ก็เลยเป็นข้าวเกรียบปากหม้อ
โอ้ย
อยู่ในแค่ปากหม้อ
ที่มา
ทำไมเราถึงแบบ มีความรักใคร่ในการเล่น TikTok ขนาดนั้น
มัน ไม่รู้ครับผมชอบชอบเล่นชอบถ่ายเห็นเขาทำตามแล้วก็อยากทำด้วยเฉยครับ
สักสักหนึ่งสักหนึ่ง step
เฮ้ยมีโนโต้แต่แต่
มาแล้วมาแล้ว
เราเอาดาวไปไหนได้ อ่า
ถ้ายกเกียร์เมื่อกี้ก็ไม่ธรรมดา
ไม่ใช่ยก
ไม่ใช่ยก
รู้สึกไม่ค่อยดีเลยไม่ค่อยดีเลยขอบวกหน่อยครับ
ขอบวกครับ
เปิดเผยเฉยผมผมพูดอะไรไปเนี่ย
เมื่อกี้ตอนให้เล่นแตงกวาพูดแตงกวาแต่มาแค่
ขอบัว
อ่ะก็จบไปแล้วสำหรับเกมที่สองแล้วก็เดี๋ยวเราไปลุ้นกันในเกมสุดท้ายว่าจะเป็นเกมอะไรไปเลย
ใช่ครับ เดี๋ยวจะมีคนแทรกเรื่อยๆนะไม่เปิดโอกาสคือแบบจะแทรกโอเคครับ
ส่งตามาแล้วนะส่งตามาแล้วอะไรของมึง
อ่ะคุณผู้ชมหลังจากที่ให้น้องๆตอบคำถามให้ตัวเองและตอบคำถามให้คนอื่นเรียบร้อยแล้วเรามาดู skill การแสดงของน้องกันดีกว่าในเกมนี้มีเกมที่ชื่อว่า
เลขหันษา
ว้าวแล้วมันจะ
อ่ะเกมนี้สั้นมากจริงๆจบไปแล้วเมื่อกี้
ยัง
ยังแม่
กติกาสั้นๆก็คือเดี๋ยวเราจะมีแผ่นป้ายให้ทุกคนหยิบคน
ไหนบอกสั้นไง
คู่ละหนึ่งแผ่น
คู่
คู่ละหนึ่งแผ่นหยิบขึ้นมาห้ามดูเลขของตัวเองหยิบปุ๊บขึ้นไว้บนหัวเลยและก็ให้คู่อื่นสามารถเห็นคู่เลขของคู่เราได้แต่เราจะเห็นคู่เลขของคู่ตัวเองไม่ได้โอเคปะแล้วก็
โอเคปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวว่าโอเคปะมึงควรรอให้น้องเขาตอบ
เรารีบไงเรากลัวเวลาไม่ได้ไงโอเคปะโอเคปะอ่าเห็นไหมล่ะ
ใช่ตัวอย่างตัวอย่างตัวอย่างพอจับขึ้นมาปุ๊บเป็นคู่ใช่ไหมได้เป็นคู่หนึ่งสองสาม อย่างเงี้ยมึงกับต่อห้ามดูห้ามเห็นป้ายโอเคแขนมึงติด
มึง
แล้วจากมันก็จะมีว่าโจทย์โจทย์แต่ละรอบ
มันจะมีโจทย์แต่ละรอบว่า
เลขน้อยสุดเลขมากสุดแพ้หรือ
อะไรอย่างนั้นใช่และทุกคนมีสิทธิ์เปลี่ยนแผ่นป้ายได้แค่รอบเดียว
มีสิทธิ์จะบัฟเพื่อนว่าเฮ้ยมึงเลขน้อยเลขน้อยเปลี่ยนเถอะอะไรอย่างงี้
เปลี่ยนเปลี่ยนในกองนะ
ถูกต้องเพราะฉะนั้นวัดการแสดงใครปั่นเก่งชนะ
อะไรอะต่อ
กติกาก็คือ รอบนี้ใครแต้มน้อยสุดชนะ
ทุกคน
แพ้เอาแพ้
แต่ละคู่ช่วยถือกันแบบ
เอาชนะเหรอ
เดี๋ยวแอบดู
ไอ้น้อยสุดแพ้ขอโทษ
น้อยสุดแพ้
จับจับป้ายตัวเองด้วยจับป้ายตัวเองด้วย
จับป้ายตัวเองด้วย
อุ้ยอุ้ย
อ๋ออย่างนี้คือหมายความว่าคือคู่ของอย่างที่ตอบคือแพ้เลย
โอ๊ย สาธิตเขาเริ่มแต่ว่า
เจอรางวัลออสการ์หนึ่งว่ะ เอาจริงนะพี่นนท์
อันนี้เล่นเลยไหมเล่นเลย
เล่นเลยพี่นนท์เปลี่ยน
เจมส์สมาร์ทรู้ไหมว่าการทำโทษมันร้ายแรงมากเลยนะ
จริง
จะยอมแพ้หรอ
เออ
ก็คือจะให้กระโดดจากสตูดิโอลงไป
ขอโทษนะใช้กับเซ้งช่วยหันหน่อยพี่คอเคส พี่ว่าเสี่ยง
น้อยสุดคืออะไรพี่
น้อยสุดคือไม่บอก
ไม่รู้คนเตรียมไม่มาด้วย
ไม่บอกแบบน้อยสุดคือ
อยู่
น้อยสุดคือน้อย
มันชนะหรือแพ้
รอดแล้ว
ไม่น้อยสุดคือแพ้น้อยสุดคือแพ้
แพ้ตอนนี้เรา
ไม่ใช้
น้อยสุดคือแพ้
ดีกว่า
เธอเธอสองคนอยู่แล้วเชื่อพี่
ต่อของเฟรมต้องอยู่
อยู่
จริงเหรอ
อยู่
พี่ต้องเปลี่ยนใช่ไหมไม่พี่ต้องเปลี่ยนคู่ใช่ปะ เพราะคนนี้ดูเป็นภาระพี่มาก
A few moments later.
เปิดพร้อมกันนะ
คิดก่อนขอคิดก่อน
ไม่เปลี่ยนจริงอ่ะไม่เปลี่ยน
พี่ผมควรเปลี่ยนไหม
ไม่ต้อง
งั้นเปลี่ยน
เออได้ให้มันจบ
ขอเร็วหนึ่งสองสาม
โอ้โห
ไอ้เหี้ยไม่ต่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเอาจริงป่ะ เอาจริงป่ะกูว่าความชิบหาย
ไม่มีคนคิดเกมอ่ะมึงเอาถึงเลขไหน
ไม่ต่าง
ไม่กูรู้สึกว่าทุกคนอ่ะตอนเนี้ยสูงเฉียดฟ้ามาก
เดี๋ยวสรุปน้อยสุดน้อยสุดชนะใช่ไหม
น้อยสุดแพ้
เปลี่ยนไหม
เปลี่ยนเปล่าเปลี่ยนเปล่า
เปลี่ยน
มึงแต่เราเปลี่ยนไปแล้วอ่ะ
แน่ใจเปลี่ยนมันบอกไง
เปลี่ยนเปล่า
เปลี่ยนเปล่า
เปลี่ยน
แป๊บนึงเหลือคู่เดียวที่ไม่เปลี่ยนแล้วนะ
เออเปลี่ยนหมดเลยอ่ะ
เปลี่ยนมาเลย
เปลี่ยนเถอะ
เปลี่ยนเถอะ
ไม่เปลี่ยนนะไม่เปลี่ยนนะเฉลยแล้วนะวางเปิดมาพร้อมกันเลยนะหนึ่งสองสามปุ๊บกูว่ากูว่ากูว่า ไหม
ตอนแรกผมนึกว่าน้อยสุด
อ่ะคุณผู้ชมวันนี้เราลาไปก่อน
มาอันนี้คือเราก็ได้ผู้แพ้แล้วแต่กติกาของการแพ้จะมีบทลงโทษเล็กๆก็คือ
ข้างล่าง
ให้คนแพ้เลือกใครก็ได้มาทำโทษค่ะ เพราะอันนี้คือโทษแพ้เรา
คนมาทำโทษ
ไม่ฉันว่าเอาคนที่ต่อจากเราอ่ะ ไม่เรียกอะไรวะ
ก็คือขออนุญาตไม่นับสตาร์
ขออนุญาตไม่นับสตาร์
ต่อจากเราคือใคร อันนี้สามสี่
อันนี้
สามห้า
บอกให้เปลี่ยนไม่ยอมฟัง
ใส่อารมณ์แล้วนะ
ไอ้น้องดื้อ
เอาอุปกรณ์ทำโทษหน่อยเลย
เด็กดื้อต้องโดนอะไรเนาะ ระหว่างระหว่างเตรียมตัวก็จะบอกกติกาก็คือจะเปิดเพลงให้เต้นจนกว่าโค้ชอิดจะรู้
ใช่เราจะเปิดเพลงให้เต้นจนกว่าโค้ชอิดจะรู้
ห้ามใช้มือ
แล้วก็ขอคัตเตอร์ตัดมือนักแสดงด้วย
อีกหนึ่งการทำโทษก็คือเพลงที่จะเปิดเป็นเพลงที่พี่เฟรมร้องสด ร้องสดซึ่งทุกคนต้องฟังให้ได้
ไม่ทุกคนจะต้องร้องด้วยกันจะต้องร้องเป็นเพลงนี้เลยแล้วกัน
อ่าไปเลยค่ะ
ไก่ย่าง
ไก่ย่างอ่ะพร้อมนะ
สองคน
ช่วยช่วยกันได้แต่ห้ามใช้มือ
ใช่
หนึ่งสองสาม
ไก่ย่างอยู่ไก่ย่าง
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย โอ๊ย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 
เอาละครับทุกคนหลังจากที่ทุกคนได้เห็นความคิดของแต่ละคนไปแล้วในมุมมองของดูตัวเองแล้วก็ดูเพื่อนแล้วก็ได้เห็นลีลาการแสดงความบัฟของกันและกัน
อ่า
แล้วก็ท่าเต้นของสมาร์ทกับเจมส์ วันนี้พวกเราก็หอมปากหอมคอเนาะ
อ่า
ใช่พอได้หอมปากหอมคอ
ใช่อย่าหอมเลย
เออ
ใช่เอางี้ดีกว่าให้นักแสดงฝากซีรีส์นิดนึงครับ
ครับก็ฝากไว้นะครับ Don't Say No The Series เมื่อหัวใจใกล้กันนะครับ ตอนนี้ก็จะจบแล้วเนาะก็อยากฝากให้ทุกคนจริงๆครับ
ครับผม
เพราะว่าเราก็ เราทุกคนนักแสดงทุกคนทีมงานทุกคนมีแมววายตั้งใจกันทำเรื่องนี้กันมากนะครับ แล้วก็อยากให้ซีรีส์ของเราอยู่ในความทรงจำของทุกคนนะครับ แล้วก็ยังเหลืออีกหนึ่ง อี พี พิเศษเนาะเป็นอี
ใช่ครับผม
พีสิบสาม นะครับ
ครับผมก็ถ้าอยากรู้ว่าสามารถดูได้ทางไหนนะครับ
ครับ
สามารถติดตามได้ทาง Me My Y Official นะครับผม
ครับฝากด้วยนะครับ
ขอบด้วยครับ
เย้
ยังไงก็วันนี้พี่ๆทางสายเลือดวายนะครับก็คิดว่าทุกคนทางแฟนคลับของช่องเรานะครับคงได้ความสนุกสนานนะครับจากพวกเราแล้วก็จากทีมนักแสดงทั้งหกคนนะครับก็อย่าลืมติดตามทั้งช่องสายเลือดวายแล้วก็ติดตามทั้ง Don't Say No The Series นะครับเราจะอยู่กันจนกว่าจะจบเรื่องนี้เลยนะครับยังไงวันนี้ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจพวกเราด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับในทุกๆช่องทางก็หวังว่าจะเจอกับพวกเราในในอีกคอนเทนต์อื่นๆอีกมากมายวันนี้พวกเราทั้งสิบเอ็ดคนต้องขอตัวลาไปก่อนวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
きっとこの。